ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ ห้า กันนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม ก็คือถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม แล้วผลบวกของขนาดของมุมตรงข้าม จะเท่ากับ สอง มุมฉาก สอง มุมฉากก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วก็ ผลบวกของมุมตรงข้ามใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็น อ่า ตรงนี้มุม A บวกกับมุม B ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และมุม C บวกมุม D ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกัน โดยอันดับแรกนะคะ เราจะลาก ส่วนของเส้นตรง โอ เอ แล้วก็ โอ บี ซึ่ง เราจะได้ว่าตรงนี้เป็นมุม มุม X แล้วก็ตรงนี้คือมุม Y อ่า ตรงนี้คือมุม Y และเราต้องการพิสูจน์ว่า A อ่า A บวก B เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และ C บวก D ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็จะได้ว่าต้องการพิสูจน์ว่า มุม A บวกมุม B เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และ มุม C บวกมุม D เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จากทฤษฎีบทที่สองนะคะ ก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางเป็นสองเท่าของมุมภายใน ก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางเป็นสองเท่าของมุมภายใน ก็จะได้ว่าเนื่องจากทฤษฎีบทที่สอง มุมที่จุดศูนย์กลาง เป็นสองเท่าของมุมภายใน ของมุมภายใน ก็คือจะได้ว่า มุม x จะมีค่าเป็นสองเท่าของมุม มุม D และ มุม y จะมีค่าเท่ากับ สองเท่าของมุม มุม C ซึ่งเนื่องจากมุม มุมรอบจุดศูนย์กลางค่ะ จะมีขนาด สามร้อยหกสิบ องศา เนื่องจาก มุมรอบจุดศูนย์กลาง มีขนาด สามร้อยหกสิบ องศา จะได้ อ่า ก็คือมุม x บวกมุม y มีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเราทราบแล้วว่ามุม x มีค่าเท่ากับ สอง สอง มุม d แล้วมุม y มีค่าเท่ากับ สอง มุม c ก็จะได้ว่า สอง d บวก สอง c เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่ง อ่า จะได้ว่า สอง มุม d บวกมุม c จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา ดังนั้นมุม d บวกมุม c จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้น อ่า มุม C บวกมุม D จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และในทำนองเดียว ในทำนองเดียวกันนะคะ ก็คือมุม A บวกมุม B ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ สำหรับ อ่า การพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ห้าก็จบลงแล้วนะคะ